แต่แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทางนี้นะคะ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่มา3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ชุดที่2นะครับแล้วก็ที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก พอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ชุด1นะครับเป็นยังไงบ้างครับดูลงก็มีอะไรที่ปังโคตรมากพอตัวเหมือนกันนะครับขอให้คุณพูดจาดีและภาพลักษณ์ดีหน่อยแล้วก็มีความเป็นผู้นำนิดนึงแล้วก็ขยันนิดนึงแล้วดวงคุณจะได้ปังแบบโคตรสุดยอดไปเลยจ้า มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่ได้วันที่2มานะครับปีมาครับดวงก็มีอะไรที่ drop ไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้เกินดูก็ได้ดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องขยันนิดนึง พร้อมกับ EQ ดีหน่อยแล้วก็จิตใจเข้มแข็งนิดนึงแล้วดวงจะได้ปังพอตัวเช่นเดียวกันจ้า มาที่ดวงชะตานะครับประจำนี้นะครับของคนที่เลือกที่3มานะครับเองครับดวงก็มีอะไรที่ drop ไปเยอะนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากจะดูก็ได้ดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องไม่ลงแปรปรวนครับแล้วก็อย่าอารมณ์แรงแล้วก็มีระเบียบต่อเป้าหมายนิดนึงแล้วดวงจะได้ปัง พอตัวเช่นเดียวกันจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะดีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่1 2 3ไม่ได้อันไหนเด่นสุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ชุดที่1เด่นสุดนะครับ เพราะอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่ากดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดรายงานโปรดกดเปย์ของอาจารย์ให้อาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่ได้กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดหนึ่งนะครับ และถ้าใครนะครับที่อยากจะเริ่มต้นนะครับที่จะดูดวงได้เป็นอาจารย์นะครับจะก็ขอแนะนำนะให้ลองสั่งซื้อนะครับหนังสือที่อยู่ในตะกร้านี้มาลองอ่านดูนะครับ หนังสือพรหมยาพยากรณ์นะครับพร้อมไพ่ครบเซตนะครับซึ่งสินค้านี้เป็นสินค้าระดับ5ดาวนะครับอ่านง่ายและเข้าใจง่ายครับ ด้วยรักครับผมอาจารย์จีรพัชน์เจกรหมอนี่ สวัสดีครับ